จะให้ใครรู้บนเราพบกันควนการที่เธอนั้นอจนทันตาเสมอเธอบอกว่าจากตัวจริงก็เลยก็นีบมาเจอรู้ไหมน้ำตาฉันเออแังกลับมาหันล้างจากล้ตามโซกหัวใจังว่าใช้การ แต่ไม่ี่คำสัมพันยกย่องออกหน้าออกตาเป็นตุก,กระตามใครเงาอยู่ห้องเช้าคอยเป็นพอับแอ,อ,องเองกักับมาหาสัญญาณมีธาตในฐาแนแฟนแฟนเก็บ รบแบดบเจ็บยองคนเป็นน้อยที่ไหนคอยห้สุดเธอบรรเทายอยากน้อยอ้อมแขนเม,มื่อช่ยตูงเ็งเป็นไปได้แย่ต่อทุงแงทนแต่กอดทิ่เธอหลบแปนแอบมหานีา้เจอใจชาหากใครสองคนก็เดินเข้ามาดกย่องออกหน้าออกตา ให้เกฑบว่าฉันคือแฟนเขาอย่าทำจนดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่าถ้าถักคำฉันไหวได้เราคำหน้าที่เป็นเก็บจนตายแฟนเก็บดูแบบเจ็บเๆอยังคนแฟนน้อย ที่หนาที่คอยทุกเธอบันเท้าอยากน้อยอ้อมแขนไม่ใช่ตูจริงเป็นเป็นได้แต่หนูแทนเป็นคนที่เธอหลบแฟนแอบมาหาในเกินใจสวาวห่างไกลสักคนก็นเดินเข้ามายองงออกหน้าออกตาให้เกิดว่าฉันคือแฟนเขา อย่าทำจนดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่าทัาคต่คงฉันไหวได้เงาคำนาทีเป็นเกลื่ยนจนตายอย่าทำจนดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่าทัาแต่คำฉันไหวได้เงาเป็นเป็นเกลื่ยนโค่ลจนตาย